คนสามัญก็มีทุกข์ มีภัยมีโรค เป็นของธรรมดา โรคกายนั้น รักษา ก็หายไม่รักษาก็หาย คือไม่รักษานั้นก็หมายถึงตายก็ โรคก็หายไป ที่เรียกว่า เป็นโรค ที่มีโอกาส หายเร็ว แต่ว่าโรคใจนั้น หายยาก ผู้อื่น ไม่สามารถรักษาให้ได้ เพียงช่วยชี้แนะวิธีการรักษา อย่างน้อย ทางพุทธศาสนาเรา พระเจ้าแสดงว่า ถึงจะเป็น โรคร้าย รักษาหายได้ โดยการ ลดละ สมุทัย แล้วก็เพิ่มทั้ง อริยมรรค ทุกครั้งที่เรา มาทำบุญทำทานนี้ ก็เป็นการลด ตัวโลภะ รักษาศีลเจริญเมตตา ลดละตัวโทสะ ศึกษาและภาวนา ลดตัวโมหะ เพราะนั้นแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี เราเพิ่มเรื่องมรรค ตัวสมุทัยมันก็จางลงโดยธรรมชาติ จึงเรียกว่า แม้จะต้องลำบาก มีการเดินทาง มีการเสียเวลา มีแรงก็ตาม แต่ถือว่า ก็ได้สิ่งชดเชยด้านจิตใจ สูงขึ้น ให้เห็นว่า ทำบุญไม่สูญเปล่า ให้ผลเราทั้งโลกนี้โลกหน้า อย่างที่พระเจ้าแสดงว่า ต้องการจะ แก้ทุกข์แก้ภัยแก้โรคนั้น ต้องลดกิเลส เรื่องน้อย การไหว้พระสวดมนต์ภาวนา ก็ช่วยจิตใจเรา สูงขึ้น และพลังของ การสวดมนต์ ภาวนา ก็สามารถทำให้ ทุกข์ ภัยโรคในใจเราลดน้อยถอยลง ก็ถือว่า ไม่ขาดเปล่า เพราะนั้น ด้วยอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลธรรมนั้น ก็จะเป็นปัจจัย มีส่วนช่วยเราไหนนั้น พ้นจากทุกข์โรคภัยอันตรายนาประการ แล้ว ให้ได้ประสบความสุขความเจริญได้จากทุกข์ใจ มีอายุวันนะสุขภละ สติปัญญาปนาที่ไร สำเร็จผลโดยดีต่อเรื่องกันทุกท่านทุกคนเลย ยะถาวาเรวะหาปุราปาริปุเรนติสังฆรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังเอปเมวะตมิจโต สัพเพโบเรนตุสังกปัง ทันโทปนารโสยะถาวนิโชติระโส ยะถา โนนามาโร โอ วะ นะ รุมะ เท วะ วะ กาย โสเภ เย โย อาวะ เว ะ เร อะ เร จัง อาวานา โน นา โร ธรรมา ทันเต โน ยามเย็นเดเวนังนิโต วัง กามเยโน ยะระนัง ยามาเนระเรระ เอ รังเอ ยัง ยา Watanaratana.
รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยา โร โล พยาเว โร วา เว นันโต อาย สิทธิ นังลา โส ทิวายังสุขังพลัง สิริอายุ วันโนจา โภคังวุฒิจยสวา ทาวาสาจะอายุจา ชีวสิทธิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะ สทาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมมา นุภาเวนะ สทาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สทาโส ทิภวันตุเต